4 ข้อที่ให้ไว้ว่าคนไทย นะฮะ ยังแยกถูกแยกผิดไม่เป็นและไม่มีความเข้าใจ ในหัวข้อ 4 ข้อ นั้นซึ่งก็คือ ระบบระบอบไปถามคนไทยคนไทยตอบไม่ได้เลยว่าระบบคืออะไร ระบอบคืออะไรนะครับ เป็นแบบนี้เราจึง เรียกว่า ไปต่อสู้มันแบบ โดยไม่เข้าใจมันเสียของเสียเวลาบางท่านเสียชีวิตไปโดย จะไปเอาประชาธิปไตยแต่ว่าไปรักษาแล้วเผด็จการไว้ที่นี่โดยเขาไม่เข้าใจเลยอ่ะทั้ง ไม่เขาไม่รู้เลยประเทศนี้เป็นประเทศเผด็จการ ไปต่อสู้กันยังไงท่านก็รักษาระบอบเผด็จการยืนยาวมาถึง88ปีท่านงงไหม ท่านไปต่อสู้ประชาธิปไตยนะ แต่ทำไมไม่ได้ล่ะนั่นเพราะไม่เข้าใจคำว่าระบบและระบอบไง นั่นแหละครับปัญหาของประเทศไทย จึงแยกถูกแยกผิดกันไม่เป็นนะครับ ปัญหาต่อมาปัญหาที่2ปัญหานี้ลึกซึ้งมากนั่นคือนิติรัฐนิติธรรม ตรงนี้คนไทยแยกไม่ได้เลย เลยพูดติดกัน ท่านจะได้ยินบ่อยๆนิติรัฐนิติธรรม เพราะเราแยกไม่ได้ไง จริงๆมันไม่เกี่ยวกันเลยมันแยกกันเลยนะฮะ ที่นี่แยกขาดเลยชัดเจนเลยนะครับ ไม่อ้อมค้อมก็คือมันแยกกันมันไม่เกี่ยวกัน มันเหมือนกับนรกกับสวรรค์เนี่ย ถ้าคุณเลือกนิติรัฐเมื่อไหร่ นั่นคือคุณเลือกเผด็จการ ถือว่าเป็นนรกแล้วประเทศก็เป็นสภาพอย่างเงี้ยมา88ปีแล้วอยู่ในนรกมา88ปีก็คือประเทศไทยอยู่ยุคมืด88ปี ยังไม่เจอยุคสว่างเลยนะครับ <laughs> ส่วนนิติธรรมเป็นไงนิติธรรมก็เหมือนสวรรค์เนี่ยท่านเลือกนิติธรรมเมื่อไหร่แล้วก็ เจอแสงสว่างแน่และที่นี่ออกแบบระบบระบอบประเทศไทยใหม่โดยใช้นิติธรรมเราไม่ใช้นิติรัฐ นะ หลักการประชาธิปไตยมี5ข้อเราไม่ใช้ข้อที่5เราใช้แค่4ข้อ นะ ใช้หลักนิติธรรมนะครับเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นที่นี่จะไม่มีร่างรัฐธรรมนูญและไม่มีการเลือกตั้งตัดข้อที่5ออกไปเพราะเราพัฒนาแล้วไง เราพัฒนาแล้วไม่เสียเวลาเหมือนตัดหางอ่ะเป็นมนุษย์แล้วไม่ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยที่ยังมีหางอยู่ คงเข้าใจความหมายที่ผมอธิบายนะ นั่นคือหลักนิติรัฐนิติธรรมที่คนไทยแยกถูกแยกผิดไม่เป็นแยกมันไม่ออก เอาต่อมาอันที่3นะ คนไทยเรายังมึนงงกันอยู่นะครับ อันที่3นี้ เป็นเรื่องของ อันที่3นี้ก็เหมือนกับการ เล่นการเมืองกับทำการเมืองมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นผมจึงมายืนที่ หน้าห้องน้ำ เล่นการเมืองประเทศไทยก็เหมือนกับคนบ้าเล่นกับ ของเสียของเป็นขี้ <laughs> นี่ประเทศไทยเล่นการเมืองมา88ปีคิดดูประเทศมันเละแค่ไหนอ่ะมันเสียของ เหมือนเล่นกับขี้เลยนะครับแต่ถ้าทำการเมืองนะ ก็จะเป็น เป็นอาหารนะได้กินเป็นของสะอาด เพราะนั้นก็ เหมือนกับอยู่โรงอาหารนะอย่างนี้นะฮะมีโต๊ะอาหารมีอาหารกินนะครับอันนี้ เป็นการเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ เอาละ ทำการเมืองกับเล่นการเมืองมันต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ ประเทศไทยนี่เล่นกันมา88ปีและยังจะเล่นต่อไปซึ่งเป็น เรื่องเข้าใจผิด ต้องทำการเมืองและไม่ใช่การเมืองธรรมดานะ ทำการเมืองระดับโลก นี่คือสิ่งที่คนไทยต้องเข้าใจให้แจ่มแจ้งและแสดงตัวแสดงตนบนเวทีโลกอย่างชัดเจน ท่านจึงจะเป็น ประเทศไทยตัวจริงนะเราเป็นประเทศไทยตัวปลอมมานาน เป็นประเทศพุทธ ดังนั้นจะต้องเป็นประเทศที่ประกาศใช้การปกครองของศาสนาพุทธนั่นเองก็คือธรรมาธิปไตยไม่ใช่ประชาธิปไตย ที่นี่เลิกไม่ใช้ประชาธิปไตยและไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีพรรคการเมืองอีกต่อไปแต่เป็นประชาชนคนไทยปกครองตนเองได้อย่างอลังการยิ่งใหญ่สง่างามแบบที่เรียกว่าชาวโลกจะได้เห็นว่าคนไทยปกครองตนเองได้ อย่างไรดีเลิศประเสริฐอย่างไรเรานี่แหละจะเป็นต้นแบบการปกครองของโลกอนาคตในยุค AI ดังนั้น ก็จะเป็นที่จะต้อง รู้เข้าใจสี่เรื่องที่ผมบอกคนไทยไม่รู้คือระบบระบอบ อันที่สองไม่รู้ว่านิติรัฐนิติธรรมคืออะไร อันที่สามไม่รู้ว่าการทำการเมืองกับการเล่นการเมืองมันต่างกันอย่างไร เราเล่นมา88ปีเข้าใจไหมเข้าใจหรือยังเราเล่นมา88ปีเป็นที่ชื่นใจไหม ถูกใจไหมพอใจไหมแฮปปี้ไหมแล้วดูสภาพวันนี้สินี่คือผลที่88ปีที่เล่นการเมืองมา ดังนั้นต้องเลิกเล่นก็แค่นั้นเองอ่ะเลิกเล่น นะครับก็อย่าไปเล่นแบบเดิมแบบเก่าความคิดเก่าๆที่ท่านจะไป ทำกันอ่ะเลิก นะเช่นจะตั้งพรรคเช่นจะไปอยู่ข้างนั้นข้างนี้ มีพรรคใหม่เตรียมเลือกตั้งนะไอ้อย่างนี้เลิกเลยครับนี่คือคนไทยตัวปลอมยังเล่นแบบเดิมอยู่ นี่คือการเล่นไงนี่คือข้อที่3ที่คนไทยไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจ ยังหลงวนอยู่ในวงจรอุบาท อันที่4ก็คือ ยุคสมัยเปลี่ยนยุคสมัยกับ ภพของการปกครอง อันที่4เนี่ย มันอาจจะใหญ่ท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกนะอันที่4ยุคสมัยก็คือต้องทิ้งยุคเก่ายุคปัจจุบันเนี่ยเราเป็นมา88ปีต้องทิ้งละพอปี63ต้องทิ้งละไอ้ช่วงทิ้งเนี่ยใช้เวลา2ปีในการปรับเปลี่ยน พอขึ้นปี65ปี63เนี่ยปี4 65 66อ่ะ66ก็เฉิดฉายเลยเป็นประเทศใหม่เลย นะฮะเป็นประเทศใหม่เลยระบบระบอบใหม่เต็มรูปเลยไอ้ช่วง63นี่ตื่นตัวเป็นช่วงที่ปลุกให้ตื่นตัวนะฮะส่วน64 65เป็นช่วงที่ ฝึกหัดประชาชนคนไทยบริหารประเทศเองเป็นภายใน2ปีเนี่ยเป็นแน่นอนเป็นอย่างมืออาชีพเลย พอ66ก็เป็นเลยเป็นประเทศตัวจริงเลยเนี่ยอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้น4อันเนี้ยที่ผมให้ไว้เนี่ย ประชาชนไทยก็รีบเรียนรู้ รีบตื่นตัวและเรียนรู้ซะแล้วก็ยอมรับซิว่าจริงๆประชาชนไทยไม่รู้เรื่องเลยคำว่าระบบระบอบ ลองตอบได้ตอบได้ไหมระบอบคืออะไร ท่านก็งงมองซ้ายมองขวาอยู่นั่นน่ะ ระบบก็ไม่รู้ ระบบอะไรตอนนี้ใช้ระบบรัฐสภา โลกมีกี่ระบบล่ะก็ไม่รู้ บอกให้ตรงนี้เลยก็ได้โลกก็ใช้แค่3ระบบไม่ได้มีแค่3ระบบส่วนประเทศไทยจะเป็นระบบที่4ท่านจะเป็นต้นแบบของโลกเลยเป็นระบบที่4โปรดรู้ไว้ด้วย <laughs> นั่นแหละ ทีนี้มาไอ้อันที่2ก็คือ ตัวนิติรัฐนิติธรรมนี่ก็ไม่รู้เรื่อง พูดมั่วพูดติดกันมันไม่ติดกันนะครับแล้วมันคนละเรื่องเหมือนน้ำมันกันมันน้ำเหมือนกันอ่ะของเหลวเหมือนกันแต่มันเป็นน้ำกับน้ำมัน มันเข้ากันได้ไหมล่ะ มันไม่มีทางเข้ากันได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นใช้งานมันให้เป็นไม่ใช่รถยนต์เอาน้ำไปเติมรถยนต์ก็ดับสิครับ เข้าใจนะฮะ ไม่ใช่ว่าดื่มน้ำได้ก็เอาน้ำมันมาดื่มแทนน้ำมันคนละเรื่องนี่แหละประเทศไทยมันมั่วเนี่ย มันเอาน้ำมันมาดื่ม แล้วมันเอาน้ำเปล่าไปเติมรถยนต์ว่ารถยนต์จะวิ่งมันวิ่งไปก็สำลักหรือไม่ก็เอาดีเซลไปเติมแก๊สโซลีนอย่างเงี้ยนั่นแหละคือประเทศไทยที่เป็นอยู่ มันถึงได้ ประหลาดกระท่อนกระแท่นอยู่ทุกวันที่ประเทศไทยนะครับ เอาละทีนี้ก็อะไร ก็การเล่นการเมืองกับทางการเมืองก็คงเข้าใจแล้วนะที่นี่ เชิญชวน ทำนะฮะทำการเมืองระดับโลก ไม่ใช่เล่นนะฮะทำนะฮะมันต่างกันฮะ ไปดูรายละเอียดเราจะรู้ว่าทำการเมืองแล้วระดับโลกเป็นอย่างไรแล้วทำก็ง่ายทำแค่4ข้อนั่นเอง ไม่ยากเลย <laughs> ส่วนไอ้ ยุคสมัยกับภพน่ะ ท่านต้องตัดสินใจทำเปลี่ยนยุคสมัยก่อนเมื่อเปลี่ยนยุคสมัยแล้วมันจะเข้าสู่ภพใหม่เลยเป็นภพ คือโลกของการปกครองแบบมนุษยชาติที่ปกครอง ตัวเองด้วยหลักมนุษยธรรม มันจะขึ้นจากภพที่เป็นเดรัจฉานซึ่งเป็นโลกที่ถูกครอบด้วยทุนนิยมทุนนิยมก็คือสัตว์เศรษฐกิจนั่นเองตัวปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาเร็วกินปลาช้า ปลาฉลาดกินปลาโง่อะไรอย่างนี้คือระบบทุนนิยมนะครับ เราจะสร้างทุนเมตตาธรรมนะมันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันดังนั้น มันจะเปลี่ยนจากเดรัจฉานมาเป็นมนุษย์ นะฮะ ซึ่งเราได้เปลี่ยนไปแล้วไงเราจับก้นกบของเราทุกคนจับก้นกบดูสิ เราจะรู้ว่าอ๋อก้นกบเราไม่มีหางแล้วเนี่ยมันมีแค่ก้นกบนั่นเองเหลือนิดๆหน่อยๆ นะฮะนั่นคือเราหลุดไปจากเดรัจฉานแล้ว เรามาเป็นมนุษย์แล้วดังนั้นมนุษย์แปลว่าผู้ประเสริฐนะฮะผู้พัฒนาได้เพราะฉะนั้นก็เข้าสู่การปกครองที่ประเสริฐ แบบมนุษย์ปกครองตนเองดิมันเป็นแบบไหนล่ะมันจะไม่เคยเกิดในโลกใบนี้เพราะโลกใบนี้มันถูกทุนนิยมสามานครอบอยู่ดังนั้น ศาสนาพุทธ จะนำการปกครองทางสายกลาง มาบังเกิดขึ้นแก่โลกใบนี้ที่ประเทศไทยเป็นแห่งแรก ดังนั้นคนไทยทั้งประเทศตื่นตัวรับรู้ได้แล้วว่าเป็นคนไทยตัวปลอมหรือตัวจริงถ้าตัวจริงต้องใช้ ระบอบปกครองธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้าถ้ายังเป็นคนไทยตัวปลอมก็จะเป็นถวิลหาประชาธิปไตย และประชาธิปไตยมันก็เป็นของเฟกแล้วมันหมดยุคหมดสมัยมันแล้วทุกคนก็รู้แล้วประชาธิปไตย ส่ายหน้านี่ก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามันไม่ใช่ที่พึ่งได้ประชาชนไม่ต้องการหลักประชาธิปไตยนะครับ ต้องการธรรมาธิปไตยต่างหากนะครับคนไทยต้องการธรรมาธิปไตยนะครับเอาละไปเรียนรู้รายละเอียดเป็นตอนไปสวัสดีครับ เราต้องคัดกรองคนไทยตัวปลอมออก แล้วก็ สร้างคนไทยตัวจริงให้เกิดขึ้น นะเป็นแบบนี้ อย่างนี้จะสร้างได้ก็เลยใช้เครื่องมือที่ใช้คือดูคลิปวิดีโอไม่ต้องไปต่อสู้ไม่ต้องลงถนนไม่ต้องประท้วงไม่ต้องด่ารัฐบาลไม่ต้องด่าทหาร นะนั่งดูคลิปที่บ้านไม่ต้องไปชุมนุมให้ติดโรคนะฮะ นั่งดูที่บ้านหรือจะไป ชุมนุมก็เป็นปิกนิกเฉพาะกลุ่มมันก็จำนวนน้อยนะจัดปาร์ตี้ที่บ้านหรือไปตั้งแคมป์เป็นกลุ่มอย่างเงี้ย ไปต่างจังหวัดก็ได้พักผ่อนไปด้วยดูคลิปไปด้วย ทุกคนต้องดูใช้คำว่าต้องดูเราเรียกว่าหัวหน้าบ้านนะจะต้องประกาศบอกให้ลูกบ้านต้องดูนี่คือคำสั่ง ของหัวหน้าบ้านเพราะว่า ระดับประเทศตั้งแต่นายก รัฐมนตรี ซึ่งดูแลขวานทองของประเทศเนี่ย ล้มเหลวจนทั้งเล็กสุดก็คือผู้ใหญ่บ้านซึ่งแต่ละบ้านก็จะมีพื้นที่ไม่เหมือนกันก็มีรูปร่างแตกต่างกันไป ล้มเหลวหมดตั้งแต่ นายกรัฐมนตรีถึงผู้ใหญ่บ้าน กลไกรัฐล้มเหลวกลไกคือผู้ที่กินเงินเดือนล้มเหลวหมด มันก็เหลือแต่พื้นที่บ้านหลังจากต่ำจากหมู่บ้านแล้วก็จะเป็นบ้านไง เพราะในบ้านแต่ละหลังจึงต้องรับผิดชอบทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีบ้านประกาศเลี้ยงลูกก็คือประกาศลงสู่ภรรยาลงสู่ลูกลงสู่หลานลงสู่ผู้มาอาศัยบ้าน ว่าต้องไปนั่งดูคลิปนะ เพื่อที่จะเป็นคนไทยตัวจริงแล้วก็จะได้อำนาจแห่งรัฐแล้วก็รับทุน คนละ3 ล้านบาทเธอไม่ทำเธอก็ ไม่ใช่คนไทยจริงๆแล้วนะก็อย่าอยู่ประเทศนี้เลยเพราะเขาจะคัดใครไม่ใช่คนไทยใครไม่ลงสมัครเขาคัดออกเลยเพราะถือว่าไม่มี ความมุ่งมั่นที่จะสร้างประเทศนะยังจะอยู่ในประเทศเก่าซึ่งเขาทิ้งประเทศเก่าไปแล้วเขาไม่เอาแล้วนะประเทศไทยถูกปลอมเป็นมา88 ปี กำจัดทิ้งเลยทิ้งเลยแล้วสร้างประเทศไทยใหม่ดังนั้นคุณต้องสมัครใหม่ประชาชนทุกคนต้องสมัครใหม่ นี่แหละ จึงต้องให้หัวหน้าบ้าน ทุกบ้านทุกหลังประกาศอย่างลูกบ้าน มันเป็นหน้าที่ของท่านแล้วอย่างภูมิอกภูมิใจเพราะนั้นทุกๆบ้านที่มีในทะเบียนบ้านเขียนว่าท่านเป็นเจ้าบ้านนั่นแหละต้องทำหน้าที่ประกาศคนในบ้านให้ทราบ ไปดู ใช้คำว่าต้องไปศึกษาไปดูเลยเลิกบ้าบอตามไอ้พรรคการเมืองเลิกบ้าบอตามแกนนำทั้งหลายมันจะพูดเก่งพูดมันพูดเท่แค่ไหนหน้ามันแค่ไหนก็ไม่ต้องไปดูมันอีกแล้วไม่ต้องไปฟังอีกแล้วเพราะมันพาท่านวนอยู่ที่เดิม ไม่ได้ไปเกิดไหนเลยไม่ได้ผุดที่เกิดอยู่ที่เดิมอ่ะอยู่ในยุคมืดเหมือนเดิมอ่ะ อยู่ในยุคมืดแล้วเพราะเขาไม่มีหลักวิชาที่ถูกไง ที่นี่มีหลักวิชาที่ถูก พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลย มีหลักวิชาที่ถูกพาไปสู่ ยุคสว่างนั่นเองนะฮะตาม step ขั้นตอนที่วางไว้ แต่ท่านจะได้เห็นเอง step ขั้นตอนเป็นอย่างไรขอเชิญเข้าเรียนรู้เป็นตอนไปในคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยเป็นนักดนตรีพื้นบ้าน ผู้มาสวมบทบาทเป็นนักปฏิวัติโดย ทำตามรอยพระเจ้าตากหนึ่งที่ทำไว้นะฮะดังนั้นจึงประกาศ รับสมัครประชาชนทั้งหลายมาเป็นพระเจ้าตาก2กันผู้ชาย10ผู้หญิง10ขอเชิญมาร่วมเส้นทางนี้กัน และ ผู้ชาย10ผู้หญิง10นั้นก็คือทีมรัฐบาลเฉพาะกาลที่ต่อจากรัฐบาลตู่นี่เอง ขอเชิญครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ